เหนี่ยวธนูคู่มือเขม็งมั่น เตรียมจะลั่นไกยิงไอเสือหาญ กลับเปลี่ยนใจใช้เบ็ดสำเร็จการ กลิ่นหอมหวานปลาเห็นฮุบโผงพลัน ซานกั๋วเหยียนอี้สามก๊กตอนที่ 24 โจรแผ่นดินฆ่ากุยฮุย เล่าปี่แพ้เข้าสวามิภักดิ์อ้วนเสี้ยว ฝ่ายโจโฉ เห็นลายพระหัตถ์ที่แผลขาวในผ้าคาดเอวแล้ว ก็หารือกับบรรดาที่ปรึกษาใครจะถอดพระเจ้าเฮียนเต้เสีย แล้วเลือกผู้ทรงคุณธรรมขึ้นเสวยราชสมบัติแทน เทียหยกทัดทานว่า ซึ่งท่านมีอำนาจอาญาสิทธิ์แผ่ไปทั่วทั้งสี่ทิศ สามารถสั่งการบังคับบัญชาผู้คนทั้งใต้ฟ้าได้นั้นก็ด้วยอาศัยรับสั่งของราชวงศ์ฮั่นเป็นประมาณ ทุกวันนี้ขุนนางและหัวเมืองทั้งปวง ยังไม่เป็นปกติราบคาบ แม้นท่านถอดพระเจ้าเฮียนเต้ออกจากราชสมบัติแล้วไซ บรรดาหัวเมืองทั้งหลายก็ จะยกทัพมารุมทำร้ายเราเป็นแน่แท้ โจโฉจึงระงับความดำริไว้ให้เอาตัวตังสินกับขุนนางผู้ใหญ่อีก4 คนตลอดจนเด็กผู้ใหญ่ในครอบครัวไปประหารชีวิตที่ประตูเมือง ครั้งนั้นมีผู้ถูกประหารชีวิต700 กว่าคนขุนนางและอาณาประชาราษฎร์เห็นแล้วพากันสลดใจน้ำตาไหลไม่เว้นคน ลายพระหัตถ์ตรัสสั่งด้วยโลหิต ประกาศสิทธิ์ฮ่องเต้ถึงตังสินผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินแม้ชีวินเคยอุทิศถวายมา ยามฮ่องเต้วาสนาชะตาอับ นอนไม่หลับครุ่นคิดจิตผวา จึงพาตัวพาพวกมรณา เหลือแต่ชื่อลือชาชั่วกาลนาน มีนักกวีอีกคนหนึ่ง เขียนคำประพันธ์บรรยายความเศร้าสลดต่อความตายของจูฮกกับพวกว่า คนใจเด็ดหรือเข็ดขามลงนามด้วย ขอชูช่วยราชวงศ์ให้คงอยู่ แต่พลาดท่าพลอยตายร้ายเหลือดู ชื่อเสียงคู่ดินฟ้าว่าคนจริง ฝ่ายโจโฉฆ่าตังสินกับคนทั้งนั้นแล้ว ยังมิคลายแค้นคาดกระบี่เข้าไปในวังหวังจะฆ่าพระนางตังกุยหุยน้องสาวของตังสินเสีย พระนางตังกุยหุยเป็นคนโปรดของพระเจ้าเฮียนเต้ ขณะนั้นกำลังทรงพระครรภ์ได้5 เดือนแล้ว วันนั้น พระเจ้าเฮียนเต้ประทับอยู่ในพระราชฐานชั้นใน กำลังรับสั่งถึงตังสินอยู่กับพระนางฮกเฮาว่า ป่านชะนี้ยังมิทราบว่าได้ดำเนินการไปแล้วเพียงใด ครั้นทอดพระเนตรเห็นโจโฉคาดกระบี่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าทะมึงทึงก็ตกพระทัยใหญ่พระพักเปลี่ยนสีโจโฉตะคอกว่า พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่าไอ้ตังสินคิดการร้าย พระเจ้าเฮียนเต้ตรัสไกว่า อ้าวไอ้ตังโต๊ะมันตายไปแล้วไม่ใช่หรือฮะ โจโฉตะโกนลั่นว่า เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ตังโต๊ะ ไอ้ตังสินต่างหากล่ะ พระเจ้าเฮียนเต้ตกพระทัยตัวสั่นรับสั่งว่า ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องจริงๆ โจโฉจึงว่า พระองค์มีทรงพระอักษรด้วยพระโลหิตแล้วหรือ พระเจ้าเฮียนเต้นิ่งอั้นมิรู้จะตัดประการใด โจโฉจึงสั่งให้ทหารไปเอาตัวพระนางตังกุยหุยเข้ามา พระเจ้าเฮียนเต้มีรับสั่งกับโจโฉว่า ตังกุยหุยมีครรภ์5 เดือนแล้วขอท่านสมุหนายกเมตตานางด้วยเถิด โจโฉพูดว่านี่ถ้าหากฟ้าไม่โปรดข้าพเจ้าคงถูกทำร้ายตายไปแล้ว แล้วพระองค์จะให้ข้าพเจ้าเอาอีนางคนนี้ ไว้ให้เป็นภัยแก่ข้าพเจ้าในภายภาคหน้าอย่างนั้นหรือฮะ พระนางฮกเฮาตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้ท่านเอาตัวไปจำไว้ในตึกเย็นรอให้คลอดเสียก่อนแล้วจึงเอาตัวไปฆ่า เวลา คงยังไม่สายเกินไปนักดอก โจโฉทูลตอบว่า จะให้เหลือพืชพันธุ์คนทรยศเพื่อให้มันมาล้างแค้นแทนแม่มันกระนั้นหรือ พระนางตังกุยหุยฟังดังนั้นก็น้ำตาไหลพูดอ้อนวอนโจโฉว่า ไหนๆข้าพเจ้า จะต้องตายแล้ว ขอความกรุณา อย่าให้ต้องตายโดยถูกสับหรือต้องเสียประจานเลย โจโฉจึงเอาเชือกไหมขาวมาวางไว้เฉพาะหน้า พระเจ้าเฮียนเต้ทรงพระกันแสงตรัสกับพระนางตังกุยหุยว่า เมื่อเจ้าไปสู่ดินแดนน้ำพุทั้งเก้าแล้ว ขออย่าได้ถือโทษจองเวรจองกรรมเราเลย ตรัสแล้วน้ำพระเนตรพรั่งพรูออกมาดั่งสายฝนพระนางฮกเฮาก็ทรงพระกันแสงเป็นการใหญ่ โจโฉเห็นเช่นนั้นก็โกรธตวาดว่า ร้องไห้ไปเด็กๆไปได้แหม แล้วสั่งให้เพชฌฆาตลากตัวพระนางตังกุยหุยไปลัดคอสิ้นชีพนอกประตูวัง ตังกุยหุยชายามหานิยมตายทั้งกลมสมใจไอ้โจโฉ เฮียนเต้เศร้าโศกยิ่งร้ายจริงโอ กันแสงโหซบพักสิ้นศักดา หลังจากนั้นโจโฉสั่งขุนนางกรมวังทั้งปวงว่า ต่อแต่นี้ไม่อนุญาตให้เชื้อพระวงศ์คนใดเข้ามาในวังอีกใครเข้ามาโดยไม่รับอนุญาตจากข้าพเจ้า ให้ฆ่าทิ้งเสียกรมวังผู้ใดไม่ปฏิบัติตามนี้โดยเคร่งครัด ก็ให้เอาโทษเช่นเดียวกัน แล้วโจโฉ ให้โจฮอง นายทหารคู่ใจคุมทหาร 3,000 คอยกำกับตรวจตราพระราชวังและประตูทุกแห่งมิให้ใครล่วงละเมิดคำสั่ง โจโฉพูดกับเทียหยกว่า บัดนี้ไอ้ตังสินกับพวกก็ถูกเราประหารหมดแล้วยังเหลือแต่ไอ้ม้าเท่งกับเล่าปี่เราจะเว้นมันเสียหาไม่ได้ เทียหยกกล่าวว่า ไอ้ม้าเท่งตั้งมั่นอยู่ถึงเมืองเสเหลียง จะยกทัพไปตีมิควรที่ ท่านควรจะมีจดหมายไปหาพูดจาโดยดีอย่าให้มีความระแวง เชิญชวนให้เข้ามาเมืองหลวงการที่คิดไว้ก็จะสำเร็จได้โดยง่าย ส่วนไอ้เล่าปี่นั้นเวลานี้อยู่ชีจิ๋วตั้งทัพเป็นรูปเขาวัว ซึ่งเราจะยกไปตีก็มิควรที่เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ไอ้อ้วนเสี้ยวตั้งทัพอยู่ที่กัวต๋อ จ้องจะเข้ายึดพระนครฮูโตถ้าเรายกทัพไปรบไอ้เล่าปี่ทางด้านตะวันออก ไอ้เล่าปี่ก็คงไปขอให้อ้วนเสี้ยวช่วย อ้วนเสี้ยวก็จะถือโอกาสเข้าตีพระนคร แล้วเราจะต้านไว้ได้อย่างไร โจโฉจึงว่า ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยกับท่าน อันเล่าปี่เป็นคนมีสติปัญญาสามารถถ้าเราปล่อยให้มันปีกแข็งไม่รีบตีเสียในตอนนี้ก็ยากที่จะกำจัดมันได้ส่วนไอ้อ้วนเสี้ยวนั้นถึงจะมีกำลังเข้มแข็งแต่เป็นคนขี้ระแวงจิตใจไม่แน่นอนมั่นคง จะต้องเกรงกลัวมันไปใหญ่ <laughs> ขณะปรึกษาความกันอยู่นั้น กุยแกเดินเข้ามาโจโฉถามว่า ข้าพเจ้าจะยกทัพไปปราบเล่าปี่ทางตะวันออกแต่ยังเกรงอ้วนเสี้ยวอยู่ท่านเห็นควรจะทำอย่างไรดี กุยแก่ตอบว่า อันอ้วนเสี้ยวนั้นเฉยชาและขี้ระแวงที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวแต่ละคนก็ชอบอิจฉาริษยากันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ตอนนี้เล่าปี่เพิ่งจะจัดทัพใหม่ๆจิตใจของทหารยังไม่เป็นปกติ หากท่านสมุหนายกยกทัพเข้าจู่โจมในตอนนี้เห็นทีจะได้ชัยชนะเป็นมั่นคง โจโฉชอบใจพูดว่าแม่ ตรงกับที่ข้าพเจ้าคิดไว้เพงทีเดียว แล้วสั่งเคลื่อนทัพใหญ่50 หมื่นแบ่งเป็น5กองมุ่งตรงไปยังเมืองชีจิ๋ว ฝ่ายกองสอดแนมของเล่าปี่รู้ว่าโจโฉยกทัพมาก็รีบบอกข่าวไปยังชีจิ๋ว ซุนเขียนส่งข่าวให้กวนอูทราบก่อนที่เมืองเสียวพ่าย แล้วจึงไปรายงานให้เล่าปี่ทราบ เล่าปี่ปรึกษากับซุนเขียนว่า เราจำต้องหันไปขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวเสียแล้วจึงจะรอด ว่าแล้วเล่าปี่ส่งสารถึงอ้วนเสี้ยวให้ซุนเขียนถือไปยังเหอเป่ย เข้าพบกับเตียนห้องก่อนเล่าเนื้อความให้เตียนห้องทราบ เตียนห้องจึงนำซุนเขียนไปพบอ้วนเสี้ยว มอบสารของเล่าปี่ให้เตียนห้องเห็นสีหน้าของอ้วนเสี้ยวเศร้าหมองนักเสื้อผ้านุ่งห่มยี่ยับไม่เรียบร้อย จึงถามว่า นี่ท่านเป็นอะไรไปวันนี้อ้วนเสี้ยวตอบว่าข้าพเจ้ากำลังจะตายแล้ว เตียนห้องตกใจถามว่า ไฉนท่านจึงพูดเช่นนี้ อ้วนเสี้ยวรำพันว่า ข้าพเจ้ามีบุตร5 คน คนเล็กข้าพเจ้ารักและเป็นห่วงอย่างยิ่ง เวลานี้กำลังป่วยหนักใกล้จะตายอยู่แล้วข้าพเจ้าจะมีกระจิกกระใจไปคิดถึงเรื่องอื่นได้อย่างไร ฮะ เฮ้ย เตียนห้องจึงว่า บัดนี้โจโฉยกทัพไปปราบเล่าปี่ทางตะวันออกปล่อยพระนครฮูโตว่างไว้ถ้าเราฉวยโอกาสยกเข้าตีในตอนนี้ก็จะสามารถกู้องค์เทพบุตรและอาณาประชาราษฎร์ให้พ้นทุกข์ได้เป็นแน่แท้จังหวะเช่นนี้หายากยิ่งนักขอท่านจงตัดสินใจเร็วๆเถิด อ้วนเสี้ยวกล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าโอกาสดีอย่างนี้มีน้อยนักแต่ข้าพเจ้าไม่สบายจะทำการอะไรก็คงไร้ผล เตียนห้องถามว่า ท่านจะมัวกังวลอะไรอยู่อีกเล่า อ้วนเสี้ยวกล่าวว่าในกระบวนลูกชาย ของข้าพเจ้า5 คน ก็ไอ้คนเล็กนี่แหละพิเศษกว่าเพื่อน ถ้าเด็กคนนี้เป็นอะไรไปชีวิตของข้าพเจ้าก็หาประโยชน์อันใดมิได้ดอก แล้วอ้วนเสี้ยวตัดสินใจไม่ยกทัพ และพูดกับซุนเขียนว่า ขอท่านจงกลับไปบอกเล่าปี่เถิดว่าหากเพลียงพล้ำแก่โจโฉเมื่อใดขอให้มาหาข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าจะให้ที่พักพิงอาศัย เตียนห้องเอาไม้กระแทกพื้นแล้วว่า นานๆจะมีโอกาสอันแสนจะหายากมาถึงสักคราหนึ่ง ท่านยังมัวพะวงอยู่กับอาการป่วยของลูกปล่อยให้โอกาสสำคัญผ่านไปเช่นนี้น่าเสียดายแท้ๆแล้วกระทืบเท้าพลางถอนใจใหญ่เดินออกจากห้องไป เฮ้ย ฝ่ายซุนเขียนเห็นอ้วนเสี้ยวไม่เคลื่อนทัพ ก็จำต้องรีบกลับไปหาเล่าปี่ในยามดึกเล่าความให้ฟังโดยละเอียด เล่าปี่ตกใจยิ่งนักอุทานว่า ฮะ เมื่อการเป็นเช่นนี้แล้วจะทำอย่างไรกันดี เตียวหุยจึงว่า ท่านพี่อย่าวิตกกังวลเลยโจโฉยกทัพมาแต่ไกลกำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราควรถือโอกาสเมื่อพวกมันยกมาใกล้จะถึงเข้าโจมตีอย่าให้ตั้งทัพได้ ก็จะเอาชัยแก่โจโฉได้เป็นแน่ เล่าปี่จึงว่า เจ้าเป็นทหารหาญ ครั้งก่อนใช้ให้ไปจับตัวเล่าใต้ก็ทำกลอุบายเอาตัวมาได้ซึ่งเจ้าคิดโจมตีข้าศึกเช่นนี้ชอบด้วยหลักพิชัยสงครามโดยแท้ แล้วเล่าปี่สั่งเตรียมการเข้าโจมตีทัพโจโฉทันที ฝ่ายโจโฉ ยกทัพมุ่งหน้ามาเมืองเสียวพ่าย ขณะกำลังเดินทัพเกิดพายุพัดจัดพลันได้ยินเสียงดังสนั่นธงประจำทัพหักสะบั้น โจโฉหยุดทัพ แล้วเรียกที่ปรึกษามาถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะดีหรือร้ายประการใด ซุนฮกถามว่า ลมพัดมาจากทิศไหนธงสีอะไรหัก โจโฉตอบว่า ลมพัดมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ธงประจำทัพสีเขียวกับสีแดงหัก ซุนฮกจึงว่า ถ้าเช่นนั้นมิใช่อะไรอื่นคืนนี้เล่าปี่จะต้องยกทัพมาปล้นค่ายเราเป็นแน่ โจโฉพยักหน้า พอดีมอกายที่ปรึกษาเดินเข้ามาพูดกับโจโฉว่า เมื่อกี้นี้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดธงประจำทัพสีเขียวกับสีแดงหัก ท่านทราบหรือไม่ว่าดีหรือร้ายประการใด โจโฉย้อนถามว่าแล้วท่านคิดว่าเป็นอย่างไรเล่า มอกายจึงว่า ข้าพเจ้าคิดว่าคืนนี้จะมีคนมาปล้นค่ายเราเป็นแน่ โอ้ว่าอนิจจาอาภัพนักเล่าปี่จักโจมจู่ศัตรูผลาญธงโจโฉหักสะบั้นเป็นสัญญาณฟ้าดินแจ้งเหตุการณ์แก่พานชน โจโฉจึงว่า ฟ้าสำแดงแจ้งเหตุแก่เราแล้วต้องรีบป้องกันโดยด่วน แล้วสั่งให้แปรขบวนทัพออกเป็น9กองกองหนึ่งทำหน้าที่สร้างค่ายและอยู่รักษาค่ายส่วนอีก8กองแยกย้ายไปซุ่มไว้ทั้ง8ทิศ คืนนั้นแสงจันทร์ส่องสว่าง เล่าปี่ยกทัพมา2กอง เล่าปี่คุมทัพซ้ายเตียวหุยคุมทัพขวาส่วนซุนเขียนอยู่รักษาเมืองเสียวพ่าย อันเตียวหุยนั้นกำลังปราบปลื้มใจในคำชมของเล่าปี่ก็ยกทหารนำหน้า บุกเข้าโจมตีค่ายของโจโฉ เห็นในค่ายเวิ้งว้างมีทหารและม้าอยู่น้อย ก็ประหลาดใจนักทันใดเห็นคบเพลิงลุกโชติช่วงขึ้น ทั่วทั้งสี่ทิศได้ยินเสียงทหารโห่ร้องอื้ออึง เตียวหุยรู้ตัวว่าถูกอุบายโจโฉเข้าแล้ว ทหารของโจโฉซึ่งซุ่มอยู่ทั้ง8ทิศ ทิศตะวันออกเตียวเลี้ยวคุมอยู่ทิศตะวันตกเขาทูทิศใต้อิกิมทิศเหนือลิเตียนทิศตะวันออกเฉียงใต้ชิหลง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือแฮหัวเอียน ต่างก็ยกทหารรุกเข้ามาพร้อมกัน เตียวหุยพยายามตีฝ่าวงล้อมทั้งซ้ายและขวาหน้ารับหลังป้อง อันทหารที่เตียวหุยคุมมานั้นส่วนใหญ่เป็นทหารเก่าของโจโฉ เมื่อเห็นการเพลี่ยงพล้ำเช่นนั้น ก็ยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉสิ้น ขณะที่เตียวหุยกำลังตะลุยรบก็ปะทะกับทัพใหญ่ของชีหลงและทัพงักจิ้นก็กวาดไล่หลังมาเตียวหุยฝ่าวงล้อมลุยทางเลือดเอาตัวรอดออกมาได้ พร้อมด้วยทหารที่เหลือเพียง10 กว่าคน แรกคิดจะกลับไปเมืองเสียวพ่ายแต่ข้าศึกสกัดทางไว้หมด จะไปชีจิ๋วก็เกรงว่าโจโฉจะดักจับอยู่ เมื่อหาทางออกไม่ได้จึงเตลิดไปยังเขาบองเอียง ฝ่ายเล่าปี่ยกมาใกล้จะถึงค่ายโจโฉได้ยินเสียงโห่ร้องกึกก้อง ข้าศึกยกเข้าโจมตีทางด้านหลัง ทำลายทหารและม้าไปกึ่งหนึ่งฝ่ายแฮหัวตุ้นก็ยกกำลังเข้ามาอีก เล่าปี่ ตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ หันไปดูเห็นแฮหัวเอียนไล่ตามมา และเห็นทหารของตนเหลือเพียง30 กว่าคนก็เร่งม้าจะกลับเข้าเมืองเสียวพ่าย พอเห็นไฟลุกโชติช่วงขึ้นกลางเมืองเล่าปี่จำต้องทิ้งเมืองเสียวพ่ายหมายจะไปสู่เมืองชีจิ๋ว หรือเมืองแห่ฝือ ก็เห็นทหารของโจโฉชุมนุมอยู่หนาแน่น ทั่วทั้งบริเวณเขาสกัดเส้นทางไว้ ขณะเล่าปี่กำลังสิ้นคิดไม่รู้จะไปทางไหนดีฉุกคิดถึงคำพูดของอ้วนเสี้ยวว่า ถ้าหาก เพลียงพล้ำในการศึกเมื่อใดก็ให้ไปหา ครั้งนี้ไม่มีอะไร ดีไปกว่าจะไปขออาศัยพักพิงอยู่กับอ้วนเสี้ยวเสียแล้ว เล่าปี่ จึงตัดใจควบม้าตรงไปเฉงจิ๋ว ก็ปะทะกับทหารของลิเตียนซึ่งสกัดทางอยู่ คนและม้าของเล่าปี่ถูกลิเตียนจับไปได้ทั้งสิ้น ส่วนเล่าปี่เอาตัวรอดไปได้ เล่าปี่เดินทางตลอดวันระยะ300 ลี้จึงเข้าสู่ชานเมืองเฉงจิ๋วก็ตะโกนเรียกนายประตู นายประตูถามชื่อแซ่แล้วรีบไปแจ้งแก่ผู้ว่าราชการเมือง ผู้ว่าราชการเมืองเฉงจิ๋วขณะนั้นชื่ออ้วนถำเป็นบุตรชายคนโตของอ้วนเสี้ยว อ้วนถำมีความเคารพนับถือในตัวเล่าปี่อยู่แล้วครั้นทราบว่าเล่าปี่แตกทัพหนีศึกเข้ามาก็รีบเปิดประตูเมืองออกต้อนรับ แล้วซักถามเรื่องราวทั้งปวงโดยละเอียด เมื่อทราบเรื่องตลอดแล้วอ้วนถำเชิญเล่าปี่ไปพักณตึกรับรองแขกเมืองและรีบรายงานไปยังอ้วนเสี้ยวผู้บิดาทันที แล้วให้ทหารม้าอารักขาเล่าปี่ออกเดินทางไปพบอ้วนเสี้ยวครั้นมาถึงเขตติดต่อเมืองเพ็งหวนกวน อ้วนเสี้ยวนำทหารออกจากเมืองเยฉินมา30 ลี้เพื่อคอยรับเล่าปี่เล่าปี่กระทำคำนับขอบคุณ อ้วนเสี้ยวรีบกระทำคำนับตอบแล้วว่า ตอนนั้นบุตรชายคนเล็กของข้าพเจ้าป่วย ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ยกไปช่วยท่าน ข้าพเจ้าเสียใจนัก บัดนี้ได้พบกับท่านแล้วข้าพเจ้ามีความยินดีขอต้อนรับ เล่าปี่จึงว่า ข้าพเจ้า มาหาท่านอย่างคนไร้ญาติขาดมิตรเคยคิดจะร่วมการกับท่านมานานแล้ว ก็หาโอกาสไม่ได้บัดนี้โจโฉ ยกทัพมาตีข้าพเจ้าภรรยาของข้าพเจ้าก็พลัดพรากจากกันไป ข้าพเจ้ารำลึกอยู่ว่าท่านมีน้ำใจไมตรีต่อคนทั้งปวงข้าพเจ้าจึงบากหน้ามาหาท่านแต่ผู้เดียวนี้ มีความกระดากใจยิ่งนักใครจะอยู่ทำการล้างแค้นโจโฉด้วยท่านจนกว่าจะสำเร็จ อ้วนเสี้ยวดีใจยิ่งนักต้อนรับเลี้ยงดูเล่าปี่เป็นอันดีและให้เล่าปี่อยู่ด้วยกันที่กีจิ๋ว ฝ่ายโจโฉเข้ายึดเมืองเสียวพ่ายได้แล้วในคืนนั้นก็ยกทัพเข้าตีเมืองชีจิ๋วต่อไป มิตกกับกันหยงรักษาเมืองไว้ไม่ได้เตลิดหนีไป ตันเต๋งเห็นจวนตัวจำต้องยอมยกเมืองชีจิ๋วให้โจโฉแต่โดยดี ทัพใหญ่ของโจโฉจึงยกเข้าเมือง เมื่อยังความสงบเรียบร้อยเป็นปกติแล้วโจโฉเรียกที่ปรึกษาทั้งปวงมหารือจะยกเข้าตีเมืองแห่ฝือต่อไป ซุนฮกกล่าวว่า กวนอูอยู่รักษาครอบครัวของเล่าปี่ที่เมืองนี้ถ้าเราไม่รีบยกทัพเข้าตีทันทีอ้วนเสี้ยวคงจะยกเข้ามาก่อนเป็นแน่ โจโฉจึงว่า ข้าพเจ้าชอบฝีมือการรบของกวนอูยิ่งนักอยากจะได้ตัวกวนอูไว้ใช้ เราควรจะลองส่งคนไปพูดจาเกลี้ยกล่อมให้กวนอูเข้ามาสวามิภักดิ์ดีกว่า กุยแกเตือนว่า กวนอูเป็นคนซื่อถือสัตย์มีความจงรักภักดีอย่างยอดเยี่ยมฉะไหนเลยจะยอมสวามิภักดิ์ต่อท่านคนที่ท่านส่งไปพูดจาเกลี้ยกล่อมสงสัยว่าจะตายเสียเปล่า พลันมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดว่า ข้าพเจ้ากับกวนอูรู้จักกันดีขออาสาไปพูดจาจะได้หรือไม่ ทุกคนเหลียวไปมองชายคนนั้นคือเตียวเลี้ยว เทียหยกจึงว่า มาดว่าเตียวเลี้ยวจะสนิทสนมคุ้นเคยกับกวนอูก็ตามแต่ข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูแล้วเห็นว่าจะเกลี้ยกล่อมกวนอูไม่ได้เป็นแน่แท้ข้าพเจ้ามีอุบายทำให้กวนอูสิ้นความคิดเสียก่อน แล้วจึงค่อยให้เตียวเลี้ยวไปพูดจาโดยดี กวนอูก็จะตกเป็นของท่านสมุหนายกได้ เหนี่ยวธนูคู่มือเขม็งมั่น เตรียมจะลั่นไกยิงไอเสือหาญ กลับเปลี่ยนใจใช้เบ็ดสำเร็จการ กลิ่นหอมหวานปลาเห็นฮุบโผงพลัน เทียหยกจะใช้กลอุบายสถานใดโปรดติดตามฟังในตอนหน้าเถิน
ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้าย น้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ